ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนของหน้าปัดนาฬิกาก็ดูสวยงามแวววาว ดูสปอร์ตมากๆนะครับ สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้จะมาแนะนำนาฬิกา Casio Edifice รุ่นที่มีความสวยงาม มีความสปอร์ต แล้วก็ที่สำคัญครับ ราคาถูกมากๆ โปรโมชั่นดีมากๆ นี่คือเรือนจริงที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่เจ้านาฬิกา Casio Edifice EFR 570 ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมได้รับโจทย์โจทย์หนึ่งมาจากน้องท่านหนึ่ง น้องท่านนี้ถามมาว่า มีนาฬิกาสายโลหะรุ่นไหนไหมที่หน้าปัดดูสปอร์ตสปอร์ต ดูเท่ๆ ราคาไม่แพง แล้วก็ที่สำคัญ สามารถใส่ไปทำงานได้เพราะน้องเขาเนี่ยกำลังอยู่ในวัยทำงาน คือเริ่มต้นที่จะทำงานเลยอยากได้นาฬิกาสวยๆสักรุ่นหนึ่ง ในความคิดของผมนะครับเด้งขึ้นมาหลายรุ่นมากๆเลย แต่มีรุ่นหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ จุดสำคัญเลยคือผมเข้าใจนะน้องที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานนะครับต้องบอกว่างบประมาณอาจจะมีน้อย ดังนั้นนาฬิกาที่ซื้อเนี่ยจะต้องคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ ใส่ได้นาน ผมนึกถึงตัวนี้เลยนะครับ เพราะรุ่นนี้เนี่ยราคาไม่แพงต้องย้ำเลยนะครับว่ารุ่นนี้ราคาไม่แพง แล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่ดูทันสมัยมากๆอ๋อ ลืมบอกชื่อรุ่นไปละเอาล่ะมารู้จักชื่อรุ่นของนาฬิการุ่นนี้กันโม้เพลิน นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นนะครับชื่อรุ่นเต็มๆคือ นาฬิกาข้อมือ Casio Sport Chronograph Edifice รหัสรุ่นคือ EFR-570DB-1AVUDF รหัสโมดูลเครื่องคือ 5490 คู่มือเครื่องคือ 5490 เช่นกัน นาฬิการุ่นนี้นะครับแว็บแรกที่ผมเห็นเลยนะคือสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็คือหน้าปัดด้านใน หน้าปัดด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด ดูน่าค้นหา ดูสวยงามเพื่อนๆดูสิ ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนของหน้าปัดนาฬิกาก็ดูสวยงามแวววาว ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ในส่วนของการออกแบบด้านในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเข็มด้านในตรงนี้ วงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ จะมีการออกแบบคล้ายๆกับแผงหน้าปัดรถยนต์ รวมถึงด้านข้างตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่คล้ายกับแผงไมล์รถยนต์เลย และจุดเด่นของเขาเลยนะ นอกจากหน้าปัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ marker ต่างๆ marker ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น marker ที่มีขนาดใหญ่ marker คือส่วนตรงนี้ครับ ส่วนที่แสดงในส่วนของเวลา นี่บ่าย3 3นาฬิกา 4นาฬิกา สังเกตไหมว่าจะมีขนาดใหญ่มากๆ มันสัมพันธ์กับในส่วนของเข็มด้านในตรงนี้ ในส่วนของเข็มยาวเข็มสั้นก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกัน มันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายมากๆนะครับ และผมยังประทับใจในส่วนของขอบข้าง ขอบข้างด้านข้างตรงนี้นะครับทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูแพงมากๆ นี่ดูหรูหรามากๆเลย ขอบข้างตรงนี้จะเป็นขอบโลหะชุบสีดำนะครับ นี่ และในส่วนของตัวเรือน ก็จะมีตัวเรือนที่แวววาว สายก็จะเป็นสายแบบมาตรฐานนะครับ คือสายที่เป็นสายแบบเส้นใหญ่ สายแบบนี้เวลาใส่ทำงานแล้วมันจะดูเรียบร้อย นี่สวยมาก เห็นไหมฮะ เอาละมาดูด้านหลังกันดีกว่า ขอแกะให้ดูนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่คือสินค้าของบริษัท CMG สายก็จะเป็นสายแบบ3ทบนะครับ สามารถล็อกได้อย่างแน่นหนาแล้วก็ง่ายมากๆ เอาละ นาฬิการุ่นนี้นะครับถ้าถามผมมีจุดเด่นจุดไหนบ้างผมขอสรุปจุดเด่นให้เลยแล้วกันนะ จุดเด่นที่ 1 ก็คือในส่วนของหน้าจอด้านในหน้าปัดด้านใน เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่น และเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆคือหน้าปัด ดูสวยงาม อันนี้คือจุดเด่นข้อที่ 1 จุดเด่นข้อที่ 2 คือนาฬิการุ่นนี้เข็มต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้จริง เข็มด้านในตรงนี้จะเป็นการจับเวลานาฬิการุ่นนี้ ตามชื่อเลยครับคือ สปอร์ตโครโนกราฟ คือสามารถจับเวลาได้ นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้มากถึง 9 นาทีกับอีก 59 วินาที และด้านล่างครับสามารถจับเวลาเป็นหน่วยของวินาทีได้ ขอสาธิตได้ชมนะครับ กดปุ่มขวาบน 1 ครั้ง พอกด 1 ครั้งนะครับ เข็มด้านล่างก็จะวิ่งเลยทันทีนะฮะ ก็จะเคลื่อนไป นี่สามารถใช้งานได้จริง ดูสปอร์ต กดปุ่มขวาบน 1 ครั้งเพื่อหยุดครับ และกดปุ่มขวาล่างเพื่อรีเซ็ต เข็มก็จะวิ่งกลับไปที่เดิมเห็นไหม นี่สวยงามมากๆนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่ 2 จุดเด่นข้อที่ 3 ครับ ราคา ตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่ดีมากแล้วราคาไม่แพงเลย เจ้า EFR-570DB ตอนนี้นะครับ ราคาเต็มๆ ราคาปกตินะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6,990 บาท แต่ราคาลดแล้ว เท่าที่ผมสืบค้นจากเว็บไซต์ของโรบินสันนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นลด 50% ทำให้นาฬิกาเรือนนี้นะครับ จากราคา 6,000 บาท ต้องบอกว่า 6,990 บาท ลดราคาแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 2,990 บาท จนถึง 3,400 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาไม่แพงเลย นี่คือจุดเด่นของเขา สรุปนะครับ จุดเด่น 3 ข้อได้แก่ หน้าจอด้านใน หน้าปัดด้านในนะครับ ที่สามารถ ต้องบอกว่าเป็นหน้าปัดแบบสปอร์ต สวยงาม ดูเวลาได้ง่าย และข้อที่ 2 คือ มีการจับเวลา สามารถจับเวลาเป็นหน่วยของวินาทีได้ แล้วสามารถใช้งานเข็มต่างๆได้จริง และข้อที่ 3 คือมีราคาที่ไม่แพง นอกจากนี้ครับ นอกจากจุดเด่น 3 ข้อนี้ นาฬิการุ่นนี้ยังสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง 100 เมตรอีกด้วยนะครับ เอาล่ะ พูดถึงราคาไปแล้ว คราวนี้มาดูขนาดบ้าง ราคาฟังก์ชันขนาดไปแล้วนะ เอาฟังก์ชันไปแล้วนะครับ ขนาดวัดจากทางซ้ายไปทางขวา นาฬิการุ่นนี้จะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ 44.6 มิล น้ำหนักนะครับ นาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 84 กรัมเท่านั้นเอง ระบบการขับเคลื่อนของนาฬิการุ่นนี้ใช้การขับเคลื่อนโดยการใช้แบตเตอรี่ครับ มีอายุการใช้งานราวๆประมาณ 3 ปี กับถ่านกระดุมรุ่น SR920SW นี่ใช้งานได้นานตั้ง 3 ปีเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่านเป็นแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนได้ง่ายด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะสาธิตในส่วนของ เข็มด้านในให้ดูนะครับ ว่าเข็มด้านในเนี่ยเวลาที่เราปิดไฟนะมันจะมีความส่องสว่างขนาดไหน แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเวลาที่เราใส่บนข้อมือเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาล่ะมาดูกัน ตอนที่เราปิดไฟนะครับ ดูความส่องสว่างของในส่วนของเข็มเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือเข็มที่ได้รับพลังงานมาเพียงพอแล้ว มันก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่มีพรายน้ำที่สว่างมากๆ และนี่ครับ การใส่เข้าไปสู่บนข้อมือ จากการใส่บนข้อมือนะ ต้องบอกเลยว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่ขนาดไม่ใหญ่มาก ใส่แล้วสวยด้วย นี่ขนาดผมเป็นคนที่ผิวไม่สวยนะ ยังรู้สึกเลยว่าเรือนนี้ใส่แล้วดูสปอร์ต ดูสวยงามมากๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ